สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่างนังออนทัวร์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูเมนูรถขุด SK สองร้อยรุ่นสิบครับ หรือ Super สิบครับ นี่ อันที่เห็นเตือนนี้นี่คือให้เปลี่ยนกรองน้ำมันไฮดรอลิกครับ นี่ก็เป็นระดับน้ำมันครับ นี่ก็อุณหภูมิความร้อนครับ นี่ก็เป็นชั่วโมงครับ แล้วก็เวลา นี่ก็ชั่วโมงการทำงานครับ เวลาสตาร์ทรถครับ นี่ก็หมวด S ครับ แล้วก็ปุงกีไอตัวกำลังมันครับ แล้วเต่ากระต่าย แล้วก็ออโต้คันเร่งครับ นี่ปุ่มเป็นปุ่มควบคุมเมนูครับตัวนี้นี่ นี่ฮะ มันจะขึ้นภาษาไทยบอกเลยครับ เราจะกดเข้าไปที่ข้อมูลการบำรุงรักษานะครับ นี่กดตัวนี้นี่สำหรับคนที่รู้แล้วนะครับ ก็ผ่านก็ได้ครับ เลื่อนผ่านได้ครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ ถือว่า เลือกชมเลือกหาได้ครับ นี่ครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ นี่มันจะขึ้นเลยครับ น้ำมันเครื่องห้าร้อยชั่วโมงครับ เพิ่งได้ นี่ฮะได้ร้อยสี่สิบหกชั่วโมงครับ กับกองโซล่าครับ เพิ่งเปลี่ยนมาครับ เปลี่ยนพร้อมกันนะครับนี่ นี่ระดับ เตือนเวลาถ่ายครับ กับกองไฮดรอลิก แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกครับนี่น้ำมันไฮดรอลิก สองพัน ชั่วโมงค่อยเปลี่ยนนะฮะย้อนกลับตัวนี้ครับนี่นี่ปุ่มกลับนะ กลับครับ กลับ ส่วนรุ่นสิบนั้นจะไอตัววัดชั่วโมงจะอยู่ที่หน้าจอครับรุ่นสิบนะ ถ้ารุ่นแปดจะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่นี่รุ่นแปดตัวนี้จะเป็นชั่วโมงแบบอะไรนะมีเออดิจิตอลเออพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่จะเป็นตัวปรับโหมดครับ โหมด S โหมด H แล้วก็โหมด Eco ครับ ประหยัดน้ำมัน นี่ครับ โหมดแต่ละโหมด เลือกสวิตช์เลือกอะไรครับ อัตราการสิ้นเชิงสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเออนี่ นี่ครับ เฉลี่ย สิบสามจุดสอง ลิตรต่อชั่วโมง ไม่รู้ว่าประหยัดหรือไม่ประหยัดครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตัวนี้นะฮะ <laughs> สิบสาม ลิตร สิบสามจุดสอง ลิตรต่อชั่วโมง อืม ไม่รู้เขาตั้งค่าอะไรผมก็ไม่ทราบครับ จะกดเข้าให้ดูเฉยๆครับ ก็ แค่เปิดให้ดูเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ นี่ครับ การตั้งค่าปรับสว่างหน้าจอกลางคืนกลางวันครับ ก็ตั้งนาฬิกาครับ นี่ฮะ ก็จะมาดูภายในและออปชั่นกันต่อครับ สำหรับของรุ่นสิบนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็สวิตช์ไฟนะครับ ไฟหัวเก๋งแล้วไฟข้างครับเนี่ย มีแค่นี้ครับนี่ แล้วก็ แอร์ครับตัวนี้ แล้วก็เครื่องเล่น เจ วี ซี ครับ นี่ฮะ รูระบายอากาศด้านหลังครับ แล้วก็ช่องลำโพงด้านบนครับนี่ นี่น่าจะเป็นสายไฟที่มัดไว้สำหรับแขวนเสื้อผ้าครับ สำหรับคนขับแต่ก่อนนะ นี่ครับ บอดี้เต็มครับ หุ้มด้วย ผ้าแล้วก็ เป็น คอนโซล ถือว่าสวยครับเนี่ย อันนี้ก็กระดาษผมตัดมาไว้บังแดดครับเนี่ย <laughs> พอดีมันไม่มีฟิล์มครับ ฟิล์มเขาแกะออก แล้วก็จะมีที่ทุบกระจกให้ครับ ที่แถมทุบกระจกนะ นี่ครับ บาร์โค้ดสำหรับภายในเก๋งครับ วาย เอ็น สิบห้า มองเห็นไหมครับ วาย เอ็น สิบห้า นี่ครับ SK สองร้อยขีดสิบ เขาบ่งบอกถึงอะไรบ้างผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นภาษาอังกฤษนะ อ่านไม่ออก <laughs> หี นี่นะครับ แล้วก็เกะด้านหลังครับ สามารถนั่งได้ครับ ไม่ไม่ไม่แตกไม่หักเหมือนรุ่นแปดนะครับ รุ่นสิบเนี่ย นั่งได้ครับข้างหลังเนี่ยนั่งได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกอง A ครับเนี่ย กอง A ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองครับนี่นี่นี่ตัวตัวที่สองครับ พิเศษนะรุ่นสิบก็คือมันไม่อยู่ใต้เบาะครับ มันดูแลง่ายครับ มันอยู่ด้านข้าง เบาะก็เป็นเบาะพรมธรรมดาครับ ส่วนที่โยก control ก็ตัวนี้ขยับขึ้นขยับลงไม่ได้นะครับเนี่ย เป็นแค่ตัวนี้ครับ safety เนี่ยนี่ นี่ถ้าเอาลงมันจะดังสัญญาณเตือนตี้ๆครับ นี่ฮะ ตัวนี้ไม่สามารถขึ้นขึ้นลงได้ครับรุ่นรุ่นสิบเนี่ย เช็ดทุกวันครับแต่ฝุ่นเข้าทุกวันเลย กระจกไม่ได้ค่อยเปิดขับครับ นี่ครับกรองแอร์เนี่ย จะพิเศษนะครับตู้แอร์จะอยู่หลังเบาะครับรุ่นสิบเนี่ยไม่เหมือนรุ่นแปดครับ นี่ครับกรองจะถอดเคาะมาดูครับเนี่ย สองสามวันเคาะทีครับ ไม่ค่อยมีครับ นี่นะฮะ นี่จะเป็นกองตัวที่สองครับนี่นี่ นี่ครับ กองตู้แอร์ เคาะเป็นประจำครับ ให้อากาศสดชื่นแล้วก็แอร์ก็เย็นฉ่ำครับ มันดูแลทำความสะอาดบ่อยๆครับ ภายในก็ ประมาณนี้แหละครับนี่ รถบริษัทครับเราดูแลได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่แต่ก็พอดูได้ครับเพราะว่าขึ้นลงบ่อยครับต้องลงไปดูระดับครับ เราอยู่กับดินทรายตลอดครับ อืม นี่ฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ เอ้ยคลิปนี้ก็สิ้นสุดคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะนั่นท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูใหม่ครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ